ก็มานั่งทางนี้เลย
แล้วแล้วพี่น้อง
สิบกว่ากิโลบ่ได้ยา
มาเออ
อืมกินน้ำกันด้วยจ้า
เจ้าขึ้นมาผู้เดียวฮักจะคิดว่านั่นคนก็เช่าเช่ากินใช่
กำลังตัดกำลังตัด
เฮานักน้ำหนักหลายกว่าหมู่
เขายังขึ้นลายมือนั่นโมเมนต์บ่ เออ มันรับประกันพันเปอร์เซ็นต์
นี่
มันสิหนีมือมึงแล้ว
มันสิออกสีดำๆเนี่ยจังน้อยหนึ่ง
เขาเบิ่งลูกขึ้นมาเบิ่ง
พันเปอร์เซ็นต์มันสิได้มือมึง นี่แบบนี้นะแซ่บมันมาก
เพลงน้องแซ่บบ่
นั่น
สุดยอดเลยเพราะว่า
เออ
อ่าสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ พามาย่างไส้หมูกินมื้อนี้ นี่นี่นี่พ่อครัวพ่อย่างคนย่าง
ลืมโทรศัพท์ไปต่อเกือบลืม
อยู่ริมน้ำอยู่ริมน้ำ นี่
มามามาพี่น้องมา
เออมากินน้ำกันเด้อเพื่อชูทุกคนเด้ อย่างใส่หมูย่างใส่หมู นี่ เต็มเตาอาญาเลย
อย่างทีเดียวอีกสามคน
อืม ใส่อ่อนใส่อ่อน
อ๋อซอครับ
อืม เนี่ย ทีมงานถ่ากิน หลายคน กินหลายคนกินหลายคน ไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ อย่างใส่หมู
ต้มไปมันเหมือนไปดีดอก
โอ้ อยู่บักลายหนึ่งในกะละมังกันยังมีอยู่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม กินน้ำกันเด้อจ้า กำลังสีซุกพี่น้องกำลังสีซุก
นี่ชื่อกัน
อ้าวควันกลุ่มกลุ่มเขาดีๆอย่างใส
มือนี้ก็จะมั่วมือหนึ่ง
กินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยมันนี่มันเขาพูดมือแล้วเขาหยอกเสีย
นี่
เขาไม่กันก็ได้เลย เขาพูดอะไรกันแหละมันนี่นะ เห็นแต่เขาไม่เที่ยวไปซักผ้าแค่นั้นแหละแต่นี่ว่าอยู่มือ
นี่ครอบครัว
ฮะ
แซ่บแซ่บกินด้วยกันจ้า เดี๋ยวง่วงน้ำ โอ้ ทีมงานทีมงาน
มาเด้อพี่น้อง
เออ
ย่อยจับ
อยู่ริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา มีหมกม่วงพร้อม ปิ้งปลาดุก นี่แก้ว แก้วแซ่บๆ หากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อจะน้อยสุก
หอยเบี้ยดิ้งหน่องคือเบิดไวครับ
นี่มีหมกม่วงกินน้ำปลาเล็กแล้วกำลังกินหมกม่วงพี่น้อง
มามามา
เจ้ากินเหล้าแล้วแหละ นี่ชื่อเหล่ามาวะ
โอ้ดูได้จะเรียนจำ
เจียวปลาแดก
แจ่วหวาน
เออ
ถ้าแต่ของหมอมันผสมเนาะ
อืมเป็นได้จ้าแซ่บบ่
ครับมาน้องมา
คนจับพิษเนาะบอกให้เอาตัวหนึ่งไปเอาตัวหนึ่ง
อืม
จ่องเสียสีใส่สบายดีบ่สบาย ย่าน
สบายดีพี่น้องเลย
มากินน้ำกันเด้อ อ่าตัวเรากินเป็นตาแซ่บเลยแท้ ผู้หนึ่งผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งนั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 ่งสไลด์โทรศัพท์อยู่อิ่มมะม่วงเลย อืม อย่างใส
มือนี้ก็จะม่วงมือหนึ่ง
กินน้ำกันจ้าเด้อ
โอ้ยมันเนี่ยไปเขาพูดมือแหละเขาหยอกเสีย
นี่
เขาพวกอะไรกันแหละมันนี่นะ เห็นแต่เขาไม่เที่ยวไปซักผ้าแค่นั้นแหละแต่นี่ว่าอยู่มือ
นี่ครอบครัว แซ่บแซ่บกินด้วยกันจ้า
ก็มานั่งนี่
แย่แล้วพี่น้อง
กิโลหูบ่ได้ยา
บ่ฮักบ่ฮัก
อืมกินน้ำกันด้วยจ้า
เจ้าขึ้นมาผู้เดียวฮักจะคิดว่านั่นคนก็เช่าเช่ากินใช่ไหม
กำลังตัดกำลังตัด
เฮานักน้ำหนักหลายกว่าหมู่
เขายังขึ้นลายมือนั่นโมเมนต์บ่ เออ มันรับประกันพันเปอร์เซ็นต์
นี่
มันจะหนีมือมึงแล้ว
ที่ออกสีดำๆเนี่ยจังน้อยหนึ่ง
เขาเบิ่งลูกขึ้นมาเบิ่ง
พันเปอร์เซ็นต์มันสิได้มือมึง นี่แบบนี้นะแซ่บมันมาก
เพลงน้องแซ่บบ่
แน่น
สุดยอดเลยเพราะว่า กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อย่างใส่หมูย่างใส่หมู
ทำไมกัน
นี่แจ่วแจ่ว
มาเด้อพี่น้อง
เห็นไหม
เบิด
กินน้ำกันกินน้ำกัน นี่นะทีมงานพี่
เอาไปทางนั้นก่อนนะ
เออนี่คนเสิร์ฟคนเสิร์ฟ นั่นละ อันไหนคนเสิร์ฟพูนคนย่างอยู่พูนอยู่พูนอ่ะ
เราจะนอนที่ให้ดอกแม่ค่ะ ขึ้นดอกว่าก่อนเลย เขาได้เงินได้ไหมเออยูทูบน่ะเขาจะบอก
นี่แจ่ว
ต้องเบิ่งยอดไลค์
กินน้ำกันด้วยจ้า
เสียแล้วมันจังได้ค่ะ
อืมกำลังแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินน้ำกันด้วยจ้า
เอาได้ค่ะ
ย่างใส่หมู กำลังแซ่บ
แต่ยังใครอยู่ตาเขาเห็นเนี่ย คอยในอยู่มากกับความหูนี่มันอยู่มาจากปีคอยหูหมด สั้นหอกสั้นหา สั้นหกสั้นเจ็ดคอยอยู่มาหมดคอยหูอ้าวยังอันนี้ว่ามันไปถ่าย อืม คอยว่าโอ้
โอ้แต่ก็ว่าแหละ
อืม
คิดใส่หมูพี่น้องคิดใส่หมู บรรยากาศ
ไอ้พวกพวกเมียมาอยู่กะเดียวกันเนี่ยระวังหน่อยเด้อ อันตรายพวกนี้นะ
มันเป็นได้ไดเดี๋ยวนี้
ว่า ดวงใจเอ้ยทำไมเลยคิดถึงเขาจัง
เอาไปเลยมาเลยนะไป
น้ำเขาจะไปใส่ไปแหละ
โอ้ยใครเจ้ากับขึ้นนอนแล้ว
แล้วเขาก็ชินอนแต่เบน
ว่า
นั่งกินไส้หมูเย็นๆลมเย็นๆเนาะพี่น้องมา
เมาแล้วเมาแล้วขาว
แซ่บ
เมื่อเบิ่งเราเช้าเราตั้ง
อืม
เขาสิมานั่งเผาเฮาแล้วเขาจะก็นอนแล้วผู้เฒ่า
เอาหนึ่งมันนอนไว้นะ
ก็มันจะคือเฮานะ เนื้อนางกับเราขาวยังตั้งขมอกอยู่ ทีนี้ซ้ำนี่ก็จะก็นอนแล้ว
เนื้อแจ่วนะ อิ่มเป็นหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยนี่
ต้องไฟว่าเวลาเป็นเจ้าของบ้านเฮา
ตำนี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
มาคู่มือ
มาคุมมือ
ฝากติดตามช่องนี้เด้อพี่น้อง ช่องสมอมบ่าวโทน
เออคันเฮาคันเฮากินมื้อ
เงาก็ได้เนาะ
แล้วก็
บ๊ายบาย
ก็บ่อยากฮอดข้าว
สอนในตู้แล้ว